แก้คุณไสยกับพระอาจารย์อ๊อดวัดสายไหม หากเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งที่ฟังคลิปวิดีโอ ไม่ว่าจะตามสื่อหรือตามข่าวเกี่ยวกับเรื่องแก้คุณไสยทางวัดสายไหมเนี่ยเมื่อก่อนมีการแก้คุณไสยเนี่ย จริงแต่ในช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะ ก็คือทางวัดประกาศงดแก้คุณไสย งดอาบน้ำมนต์งดรักษาอาการต่างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางหลวงพ่อเองเนี่ยก็มีความเมตตาที่จะช่วยเหลือคนที่มีความทุกข์ใจเกี่ยวเรื่องคุณไสยมนต์ดำก็คือมีน้ำมนต์ให้กรอกกลับไปบ้านได้ฟรีเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าอยู่ตรงไหนที่มาทำคลิปประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับวัดสายไหมเนี่ยก่อนอื่นผมขอออกตัวก่อนว่าผมเองไม่มีความสามารถที่จะแก้คุณไสยหรือให้คำปรึกษาแก้อาการต่างๆผมขอขอบคุณหลายๆคนที่พยายามโทรมาปรึกษาขอคำปรึกษาแต่ผมอาจจะตอบกลับไปว่าไม่ทราบไม่รู้นะก็คือไม่โกรธกันเพราะผมเองเนี่ยไม่ใช่คนที่มีความรู้ด้านนี้ผมเองแค่ทำคลิปประชาสัมพันธ์ช่วยเหลือหลวงพ่ออ๊อดวัดสายไหม
ตัวผมเอง
แล้วก็ประชาสัมพันธ์สำหรับคนที่อยู่ไกลบางคนเนี่ยก็คือ ด้วยความที่อยู่ไกลแต่อยากจะมาแก้คุณไสยเดินทางมาไกลแต่หลวงพ่อเองเนี่ยงดแก้คุณไสยเนื่องจากว่า จังหวัดปทุมธานีอยู่ในเขตพื้นที่สีแดงเข้มเนาะควบคุมเข้มงวดก็เลยงดแก้คุณไสยทุกกรณีไม่ว่าเพื่อนๆจะเดินทางมาไกลอาการหนักขนาดไหนสิ่งที่เราจะได้รับกลับไปก็คือกรอกน้ำมนต์กลับไปเท่านั้นเองเดี๋ยวไปชมกันว่าน้ำมนต์ที่เราจะได้นับกลับไปเนี่ยอยู่ตรงไหน จุดนี้จะเป็นจุดให้เช่าบูชาวัตถุมงคลของทางวัดสายไหมและด้านหลังของผมจะมีโอ่งมังกรอยู่2โอ่งที่หลวงพ่ออ๊อดเนี่ยเมตตาเสกน้ำมนต์เป็นน้ำมนต์วิเศษที่หลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าช่วยบรรเทาอาการเกี่ยวกับเรื่องลมเพลลมพัดจุกเสียดแน่นในร่างกายแล้วก็กินอาหารไม่ได้ฝันเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นอาจจะช่วยบรรเทาได้จากหนักกลายเป็นเบาจากเบากลายเป็นปกติแต่ผมเองไม่ได้บอกว่ามันจะหายไปเลยเพราะคนที่จะแก้ไขอาการรักษาอาการเนี่ยปกติก็คือหลวงพ่ออ๊อดเจ้าอาวาสวัดสายไหมเพียงท่านเดียวสิ่งที่ผมจะช่วยได้คือพาเพื่อนๆมากรอกน้ำมนต์กลับไปเพื่อบรรเทาอาการทางใจที่เรามีความกังวลใจอยู่ เมื่อมาถึงจุดนี้นะที่เรามีโอ่งมังกรอยู่2โอ่งเพื่อนๆสามารถ นำขวดจากที่บ้านมากรอกกลับไปได้เลยจากขวดใหญ่ขวดเล็กมาถึงก็คือหาอุปกรณ์ในการตักกรอกได้เลยหลวงพ่อเมตตาเสกน้ำมนต์ให้อยู่แล้ว นี่คือโอ่งน้ำมนต์ที่หลวงพ่อเมตตาเสกให้ เราตักไปได้เลยบางคนเอาไปทานแล้วก็รู้สึกตัวเบาขึ้น นอนหลับได้เป็นปกติกินอาหารได้นั่นคือความเชื่อส่วนบุคคลนะสำหรับใครที่มีความกังวลทางด้านนี้ก็สามารถมากรอกได้ฟรีวัดสายไหมอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะที่หลวงพ่ออ๊อดเนี่ยเมตตาเสกน้ำมนต์ส่วนจังหวัดอยุธยาบางคนเชื่อว่าอยู่อยุธยาอันนั้นคือ วัดสายไหมแห่งที่2ที่หลวงพ่ออ๊อดเนี่ยกำลังสร้างอยู่นะครับ วัดสายไหมที่จังหวัดปทุมธานีอยู่เขตพื้นที่สีแดงนะ ก็ใส่หน้ากากล้างมือเว้นระยะห่างในการที่จะเดินทางมาถ้าใครมีความจำเป็นต้องใช้น้ำมนต์ก็มากรอกได้ฟรีนะครับ สิ่งที่ผมจะช่วยสำหรับคนที่มีความกังวลใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือผมจะช่วยในการเช่าบูชาวัตถุมงคลของทางวัดสายไหม แล้วก็ส่งไปรษณีย์ไปให้ ด้านหลังผมเป็นจุดบูชาวัตถุมงคลอย่างบางคนมีความเชื่อนะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้เครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะถ้าใครอยากให้ผมเช่าบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่ออ๊อดวัดสายไหมซึ่งรับประกันเนี่ยแท้แน่นอนนะก็คือผมจะ มาเอาตังมา แล้วผมก็มาเช่าอยู่ที่ตู้วัตถุมงคลแล้วก็ส่งไปรษณีย์ไปให้คิดค่าส่งคือบวกเพิ่มเนี่ย100 บาทส่วนรายการไหนอะไรก็ทักมาคุยกันอีกทีนึงเพราะบางคนเนี่ยมีความเชื่อว่าอาจจะเป็นเบี้ยแก้ช่วยได้บางคนเชื่อว่าตะกรุดช่วยได้บางคนเชื่อว่าอุปกรณ์หรือวัตถุมงคลแต่ละอย่างเนี่ยเรามีความเชื่อมั่นแตกต่างกันแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องเชื่อมั่นก่อนว่าวัตถุมงคล หรือบารมีพระพุทธเจ้าเนี่ยสามารถช่วยให้เราเนี่ย รอดพ้นจากอุปสรรคอันตรายต่างๆได้